คือกิเลส กว้างขวางไปอีก ถ้าชำระคือปล่อยวางอุปทานคือตัวเราได้แล้ว มันก็จะหมดเรื่อง อย่างนั้นท่านยังสอนเรื่องสติปัฏฐาน มีนากายสักแต่ว่ากาย พิจารณาเวทนาสักแต่ว่าเวทนาพิจารณาจิตสักแต่ว่าจิตพิจารณาธรรมสักแต่ว่าธรรม ไม่ใช่ตัวตนบุคคลแล้วเขา ก็ลองคิดดีคิดดูดีๆสิเดี๋ยวนี้เราถือตัวของเราเราถือว่าเป็นคนว่าตัวของเรา ถือมานานแสนนาน ไม่ได้ถูกที่ไหนเจ็บๆนิดๆหน่อยแม้แต่ลิ้นกัด แต่กูเจ็บกูคันอะไรกันทั้งนั้นมันกูกันทั้งนั้น มันทิ้งไม่ลงมันปล่อยไม่ได้ มันเป็นของตัวของกูทั้งหมด แต่แท้ที่จริงไม่ใช่ของเรา หากมีปัญหามันสลับซับซ้อน ไม่ใช่ของเราทำไมจึงรู้สึก คือประสาทมันสลับรู้สึก ไม่ใช่ เราเป็นคนไปรู้สึกประสาทรู้สึกต่างหาก มันเกิดความรู้สึกขึ้นมาตัวประสาทนั้นถ้าประสาทนั้นมึนชาหรือว่าประสาทนั้นตายไป มันก็ไม่มีความรู้สึกเหมือนกัน อันนี้ประสาทมันเกี่ยวถึงเรื่องจิต เมื่อมีประสาทมันก็มีจิตเมื่อมีจิตมันก็มีประสาทมีแต่ประสาทมีแต่จิตอย่างเดียว นั่นก็ใช้งานไม่ได้คือคนตาย ถ้ามีแต่จิตไม่มีประสาทมันก็เหมือนพวกเทพทั้งหลายพวกภูตผีปีศาจมันจะรู้จักเจ็บจะปวดอะไร มันมีแต่จิตมันไม่มีประสาท อย่างนั้นเมื่อมีประสาทคือมีจิต มันยังค่อยเกิดความรู้เมื่อสัมผัสขึ้นแล้วก็รู้นั่นรู้นี่อะไรต่างๆแต่ที่จริงไม่ใช่ของเราเราไม่เห็นตัวมันซ้ำตัวเจ็บไม่ทราบตัวเป็นไง แต่เราก็ถือว่าเจ็บอยู่ล่ำไป ตัวไม่สบายก็ไม่ทราบตัวเป็นไงแต่เราก็ถือว่าเป็นของเราอยู่ล่ำไป เนี่ยอันพวกเราที่ไม่เข้าใจมันมาอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ใช่ลี้ลับเปิดเผยตรงๆนี่แหละ แต่เราพิจารณาไม่เห็นพิจารณาไม่ถึง พิจารณาถึงเรื่องหลักกรรมฐานถึงวันนี้จากตัวไม่ได้ มันถือก็ถือตัวเด่นตัวนี้แหละ มันวางก็วางตัวนี้แหละ นี่มาพูดถึงอันนี้ก็เรื่องพูดถึงอัตตาและอนัตตาเข้าไปเลย อนัตตาเขา โดยมากฟังกันพูดกันถึงเรื่องของไม่มีเรียกว่าอนัตตา แท้ที่จริงไม่ใช่ของไม่มีของมี ของมีอยู่แต่ว่าไม่มีสาระ คือไม่ใช่ของเรา ก็ยังอธิบายมานี่ มันหน้าที่มันทำตามหน้าที่ของมันอยู่ ไม่ใช่ของเรา จึงเรียกว่าอนัตตา อย่าไปว่าแต่กายภายนอกเลย ใจของเราถ้าหากเรารักษาไม่อยู่คุ้มครองไม่ได้มันก็ไม่ใช่ของเราเหมือนกัน ใจนี่รักษาไม่ได้คุ้มครองไม่ได้ไม่ใช่ของเราเหมือนกัน ถ้าหากเราถือไม่ใช่ของเราแล้วปล่อยลองดูดิสบายเลย ไอ้นี่ถ้าไม่เราคุ้มครองไม่อยู่รักษาไว้ไม่ได้ ยิ่งยุ่งใหญ่ยิ่งอยากจะให้มันอยู่ อย่างนี้มันสงบเลยยิ่งยุ่งใหญ่ ถ้าไม่ใช่ของเราหรอกเอาเถอะไม่จะไปไหนก็ไปเถอะ ปล่อยไม่ยึดไม่ถือไว้ มันเลยหายไป มันสงบไม่รู้ตัวเหมือนกัน นี่ไปถือเอาของไม่ใช่เรามาเป็นเราของอนัตตาเป็นอัตตา มันจึงค่อยเป็นเรื่องยุ่งกันใหญ่ ถือมากก็ยุ่งมากถือน้อยก็ยุ่งน้อย <coughs> พุทธศาสนาของดีมีค่า เราเป็นชาวพุทธ เคารพและนับถือพุทธศาสนา แต่ไม่รู้จักใช้ จึงไม่เห็นคุณค่าของพุทธศาสนาที่แท้จริง มันเข้าตำราโบราณท่านว่า คนเฝ้าสวนมะม่วงแต่ไม่ได้กินมะม่วง หรือไม่ฉะนั้นมดแดงเฝ้ามะม่วงแต่ไม่ได้กินมะม่วง ท่านอุปมาเปรียบไว้หลายอย่างหลายเรื่อง เหมือนกับกบเฝ้ากอบัว ไม่รู้จักรสกลิ่น ของดอกบัว หรือไม่เช่นนั้นท่านก็เปรียบอุปมาเหมือนกับว่าทัพพีตักแกง จนว่าทั้งเฮียนวัดไม่รู้จักรสของแกง <coughs> พุทธศาสนาเป็นของดี มีค่ามหาศาล สามารถที่จะนำไปใช้ได้ทุกวิถีทาง แต่คนเราเข้าใจกันโดยส่วนมาก ว่าการศึกษาศาสนาไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้ จริงอยู่วิชาบางแขนง เขาสอนวิชาอาชีพโดยเฉพาะ เช่นการเกษตรการบัญชี อะไรต่างๆก็ดีเถอะ เขาสอนหลักเฉพาะ เลขคณิตคิด คำนวณนั่นนี่อะไรต่างๆ แต่ให้คิดดูอีกทีหนึ่ง เขาเรียนวิชาทั้งหลายนั้นอาศัยอะไร เขาจึงเคยเรียนสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ ไม่ใช่ความเพียรหรือไม่ใช่ความพยายามหรือ ไม่ใช่ความเลื่อมใสความศรัทธาเชื่อมั่นเลย ถ้าไม่ขยันหมั่นเพียรพยายามมันก็ไม่สำเร็จ ลองให้ขาดแต่ซึ่งความขยันหมั่นเพียรแค่อย่างเดียว โรงเรียนหรือครูวิชาจะดีแสนดี ไม่สำเร็จประโยชน์สักอย่างเดียว ความเพียรนั้นพระพุทธเจ้าตรัสเทศนาวิริยะ วิริเยนะทุกขมัจเจติ พ้นทุกข์ได้เพราะความเพียร คือเวลาเราเรียนหนังสือนะกำลังเรียนหนังสือหรือประกอบอาชีพใดก็ตามเถอะ มันต้องลำบากกากกัน เรียกว่าทุกข์ทรมาน เหมือนกับเรานอนอยู่เฉยๆ แต่ว่าเราพยายามใช้ความเพียร คือมีความทะเยอทะยานอยากได้ วิชานั้นๆอยากได้อาชีพนั้นๆอยากให้การงานลุล่วงสำเร็จไปได้ เรามีความเชื่อมั่นในใจอย่างนี้ว่าทำอย่างนี้ต้องสำเร็จแน่นอน แล้วก็พยายามบากบั่นขยันไม่ท้อถอย ภาระหรือการงานอาชีพนั้นก็สำเร็จลุล่วงไปได้ นั่นเรียกว่าเอาธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้า มาใช้ โดยที่มารู้ตัว นอกจากนั้นอีกทั้งยังใช้ทั้งเรื่องสติสัมปชัญญะ เป็นเครื่องประกอบ ทุก อาชีพ ทุกวิถีทางจะทำอะไรก็ตามเถอะ ถ้าขาดสติ ครั้งๆเผลอๆเสร็จแล้วงานก็ไม่สำเร็จรุ่ล่วง สัมปชัญญะ การรู้ตัว ถ้าไม่มีความรู้สึกตัวอยู่เสียแล้ว ทำเมามึนๆไป ก็ไม่สำเร็จรุ่ล่วงไปได้เหมือนกัน นี่ยังว่าพุทธศาสนานะเป็นของมีค่ามาก เพียงแค่นี้เรียกว่าส่วนตื้นๆ ที่เอามาใช้ทั่วๆกันไป <coughs> อันนี้พูดถึงเรื่อง พุทธศาสนาที่จะบำบัดทุกโศกหรือแก้โรคภัย โดยเฉพาะกัน ศาสนาพระองค์ตรัสเทศนาประมาเปรียบเหมือนกับยาโอสถ เป็นยาขนาดหนึ่ง คนเราเดือดร้อนกลุ้มใจ ถ้าหากเรามาเอาธรรมคือคำสอนพระเจ้า เข้าไปใช้คือไปรับประทาน ด้วยการพิจารณาถึงเรื่องสิ่งที่เราทุกข์ที่เราโศกที่เรากลุ้มใจ เพราะอะไร เพราะสิ่งนั้นไม่สมปรารถนาเพราะสิ่งนั้นไม่สมประสงค์ เพราะสิ่งนั้นไม่อยู่ในบังคับบัญชาของตน เพราะสิ่งนั้นมีอันจะต้องแปรปรวนไปตามสภาพของมัน ท่านบอกว่าสภาพมันเป็นอยู่อย่างนั้นท่านสอนอย่างนี้ ท่านสอนว่าสภาพมันจะต้องเป็นอย่างนั้น เรา ยกเอาธรรมคำสอนพระเจ้านั่นแหละ มาพิจารณา อาจจะเห็นตามเป็นจริงขึ้นมาอ๋อมันเป็นจริงอย่างนี้เอง เบื้องต้นเราก็เข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นของ แน่นอนถาวรมั่นคง มาบัดนี้ไม่ใช่อย่างนั้นเสียแล้วเป็นจริงอย่างพระพุทธเจ้าตรัสเทศนาเป็นอนิจจังแน่นอนแท้ทีเดียว นี่เรียกว่าเราหยิบยก เอาธรรมโอสถ คือคำสอนของพระพุทธเจ้า มารับประทาน เห็นชัดด้วยใจของตนเองแล้ว ความทุกข์โศกกลุ้มใจ ไม่สบายใจอะไรต่างๆหายวาบไปเลย อันนั้นเรียกว่า โรคภายใน คือโรคคือกองทุกข์ ความไม่สบายใจคือโรคอันหนึ่ง เมื่อเรารับประทานยาขนาดนี้เข้าไป มันก็จะหายไปเอง <coughs> หากเราไม่มีความสบายใจ มีกังวลวุ่นวาย ด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งก็ตามเถอะ เรายกเอาคำสอนพระพุทธเจ้าบทใดบทหนึ่งขึ้นมาพิจารณา อย่างน้อยระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า เอา พระคุณคือพุทโธนี่แหละมาบริกรรม ไม่จิตส่งสายออกนอกจากนั้น ให้มีความรู้สึกเฉพาะ อยู่ที่พุทโธ แห่งเดียว พระพุทธองค์ทรงตรัสเทศนาว่าอนุสติ คือระลึกถึงของดี ที่ว่านี้คือระลึกถึงของดี พุทธาสติระลึกถึงคุณพระเจ้าธรรมาสติระลึกถึงคุณพระธรรม สังฆาสติระลึกถึงคุณพระสงฆ์ศีลาสติระลึกถึงคุณศีล ที่เรารักษาที่มี อยู่ในตัวของเราตัวของเรามันบริสุทธิ์หมดจดจากโทษต่างๆ จาคาสติระลึกถึงการที่จาคะบริจาคทำบุญทำทาน เทวตาสติระลึกถึงเทวดา ที่เป็นเทวดาคือเป็นผู้ดีผู้ดีเป็นคนเอาดีก็เพราะความดี ที่ตายจากมนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดาก็เพราะความดีมีสิทธานเป็นต้น สูงขึ้นไปก็อุปสมาสติระลึกถึงคุณของ ความสงบ ที่จากกิเลสคือได้แก่พระนิพพาน ถึงเรายังไม่ทันถึงพระนิพพานก็ช่าง แต่เราลึกถึงความสงบ ความสงบที่มีอยู่ในใจของเราสักนิดนึงก็เอาเถอะ เนี่ยมันสนุกสุขสบายจริงนะความสงบ ไม่เห็นชัดในใจของเราเลย มันสงบมันสุขเยือกเย็นอย่างนี้ แล้วก็คิดนึกไว้ถึงความสุขสงบที่ปราศจากกิเลสไม่มีอุปที่ทั้งปวงหมด จะสุขถึงขนาดไหนใจของเราก็เบิกบาน อันนี้ก็เรียกว่ารับทานยา คือธรรมโอสถคำสอนของพระพุทธเจ้า เอาใจมาไว้ในที่เดียวเท่านั้นนะ หายเสียจากความกังวลเดือดร้อนทั้งปวงหมด มันก็ได้รับความสุข เนี่ยศาสนาเราเอามาใช้มาได้ประโยชน์มีประโยชน์คุณค่านี่แหละ ถ้าหากเราใช้ทางภายนอกละค่ะนี่ อย่างที่เขาใช้กันอยู่ทั่วไปทั้งโลกมัน ถ้าคลุกใจมันหนักๆเข้าไม่มีหนทางออก ดื่มเหล้ามึนเมาซะ จะไม่รู้เนื้อรู้ตัว มันดีอะไรเนี่ยมันคนไม่มีสติคนไม่รู้ตัวก็มันก็คนตายนะสิ มันไม่ดีอะไรขึ้นมา คนไม่มีสติมันก็ คนนอนนะสิ เจ้ามันดีได้ยังไง มันไม่ใช่มันหายกลุ้มมันหลับมันสติมันหมดไป มันก็เลยไม่รู้สึกไม่มีความรู้สึก พอเกิดความรู้สึกขึ้นมามันก็เท่าเก่านั่นแหละแหละ หาความสุขไม่ได้ หรือมิฉะนั้นก็เที่ยวเก เข้าโรงภาพยนตร์ดูหนังดูละครอะไรตามเรื่องราวสนุกเฮฮาไป มันไม่ใช่มันหาย ไปติดหมู่ติดคณะเพลินดูนั่นดูนี่ไป มันก็ให้วกกลับคืนมาของเก่านั่น กลับจากนั้นมาถึงบ้านกับของเก่านั่นแหละ กลุ่มมันเท่าเก่า ถ้าหากเรามาเอาอนุสตินี่เป็นเครื่องอยู่แล้วจะเข้าโรงหนังโรงละครจะอยู่บ้านอยู่ช่องจะอยู่ไหนอยู่ทุ่งอยู่นาอยู่ไหนก็ตามเถอะอยู่วัดอยู่วา มันสงบเย็นอยู่ตลอดเวลามันตีกูกันนะโห อันนี้จึงว่าธรรมโอสถ เป็นของหาค่าไม่ได้ใครจะมาซื้อเอาได้ของคนนั้น ถ้าหากว่าเรารับ ธรรมโอสถคำสอนพระเจ้านี้เอาไปไว้ในใจของตนพิจารณาตามที่พระองค์สอนไว้ เราได้รับความสุขสงบอันของหาค่าไม่ได้นั้น ที่ว่าเป็นของหาค่าไม่ได้ในที่นี้นะหมายความ ใครจะมาซื้อเอาได้ อย่างเรากลุ้มใจทุกข์ใจใครเอาเงินมาให้สักหมื่นไม่ได้หายไหม ให้แสนให้ไปล้านหายไหมเปล่าไม่มีหายหรอก กี่ร้อยล้านมันก็ไม่หายเลย ตราบใดถ้าหากเราไม่มาพิจารณาถึงธรรมคำสอนพระเจ้าโดยในที่อธิบายมานี้ หรือหัดตามในที่อธิบายมานี้ ใจเข้าถึงความสงบแล้วหาค่าไม่ได้ สำนวนเขาว่าหาค่าไม่ได้เนี่ยเป็นสำนวนโวหารโบราณแต่ก่อน คือไม่มีใครจะซื้อได้ตีราคาไม่ได้นั่นเอง นี่จึงว่าของนี้ซื้อขายก็ไม่ได้ พูดกันเดี๋ยวนี้เรียกว่าของนี้ซื้อขายก็ไม่ได้ ไม่ทราบไปซื้อตรงไหนไม่ทราบไปขายตรงไหน มันเกิดจากธรรม คือคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อเราเอาไปรับประทานคือมันพิจารณาตามในที่ว่านั้น จึงค่อยสงบลงไป นั่นของมีคุณประโยชน์อย่างนี้ นี่แนว ว่าโดยเฉพาะในทางปฏิบัติ มีคุณค่าประโยชน์อย่างยิ่ง กิเลสทั้งหลาย คนบางคนเคยหงุดหงิดฉุนเฉียววุ่นวี่วุ่นวาย ขี้บ่นขี้พูดอะไรต่างๆสารพัดทุกอย่าง ใช้เวลาเข้าถึงความสงบแล้ว มันเห็นความสนุกความสุขสงบในภายในมันยิ่งกว่าที่เราจะมายุ่งของภายนอกอีก เลยเป็นคนพูดน้อยทำน้อยไป คิดน้อยลงไป ทุกสิ่งทุกอย่างสุภาพเรียบร้อยไปหมด ดีหมดสงบไปทุกสิ่งทุกอย่าง กิเลสภายในสงบและกิเลสภายนอกอาการกิริยาภายนอกก็เลยสงบไปตามๆกัน เลยกลับกลายเป็นคน คนละคนขึ้นมา เมื่อเราได้รับทานอันนี้เหมือนกับคนหายจากโรค กับอ้วนท้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ผิดปกติขึ้นมา เช่นนั้นเหมือนกัน พุทธศาสนาเป็นของดีมีค่ามาก ถ้าหากเอาไปประดับคนใดเข้ามาแล้วคนนั้นเป็นคนดีขึ้นมา อย่างนี้ยังอย่างเดียวเนาะ แต่พวกเรายังไม่รู้จัก ทำคำสอนพระเจ้าและไม่รู้จักที่จะเอาธรรมคำสอนพระเจ้าไปใช้ ของไม่ค่านะไปใช้ไม่ถูก เลยเข้าใจว่า บวชเป็นเณรใช่ก่อนแล้วบวชเป็นพระใช่ก่อนหรือเป็น ชีพระขาวใช่ก่อน แล้วเป็นชีใช่ก่อนที่จะเอาไปปฏิบัตินี่มาเข้าใจไปอย่างนั้น แท้จริงพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าบวชแล้วค่อยปฏิบัตินะไม่ได้พูดไม่ได้ปล่อยอย่างนั้น ไม่ได้สอนไม่ได้พูดอย่างนั้น ทุกคนจำเป็นเกิดขึ้นมาจะต้องปฏิบัติด้วยกันปฏิบัติหลักธรรม คือถ้าทุกคนเห็นว่าตนจะมีโรคมีภัยคือ ทุกมีอยู่ในตัวของตนแล้วจะต้องปฏิบัติจะต้องบริโภคคือจะต้องรับทานยาด้วยกันนั้น ไม่ได้สอนผูกขาดให้คนใดคนหนึ่ง เราปฏิบัติตามฐานะชั้นภูมิของตน ไม่ใช่หมดภาระกังวลแล้วยิ่งจะปฏิบัติ ปฏิบัติทำไมหมดแล้ว เราปฏิบัติในเวลาที่ยังไม่ทันหมดนั่นแหละสิยังค่อยถูกตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า มันเตียนแล้วจะเอาจอบไปได้หญ้าไปถางหญ้าไงไปถางทำไมมันเตียน มันรกนะที่เขาถางป่ารกๆนั่นสิ เขาใช้มีดใช้ขวานถางป่ารกนั่นสิ เขาไฟจูดก็จูดนะป่ารกนั่นสิ ไม่จูดแล้วก็ปุ๋ยอันที่แต่ขี้ฝุ่นผงมันนั่นเลยที่มันปุ๋ยมันเป็นกลายเป็นปุ๋ยขึ้นมาทำให้ดินที่นั้นงอกงาม คนเรากำลังมันรกอยู่นั่นแหละ กำลังมันวุ่นวี่วุ่นวายนะนั่นแหละจะต้องต่อสู้ คือถากถาง สงบแล้วยังก็จะทำนั้นไม่ได้ โดยมากคนเรามักอ้างแต่ว่าสงบเสียก่อน สบายเสียก่อนยังก็จะทำ นั่นยังไม่ทันถูก หากมันเกิดความยุ่งและวุ่นวายเดือดร้อนขึ้นมา ในขณะใด ในขณะนั้นถ้าหากเราจิตโทษ พิจารณาให้ถูกหลัก คือรับเอาธรรมคำสอนของพระเจ้าเข้าไปพิจารณา ไม่จะเตียนโล่งลงไปทันที คือเห็นว่าอันนี้แหละตัวคนเราเกิดขึ้นมานี่แหละ เกิดจากความเกิดตัวเดียวนี่แหละ ที่มันยุ่งทั้งหลายนี่ ถ้าไม่เกิดแล้วก็ไม่มีเรื่องยุ่ง นี่จับอันนี้เบื้องต้นให้ก่อน ครั้งนี้ก็สาวไปลองดูเถอะ เกิดมาครั้งแรกมันเป็นยังไง แต่คราวเป็นเด็ก เป็นหนุ่มเป็นสาวเติบโตเข้ามากระทั่งมีครอบครัวจะมีเป็น พ่อตาแม่ยายเขาเป็นไงครับ ก็สาวไปลองดูสิ สะสมขึ้นมา มองมูลอากูลเข้ามาด้วยประการต่างๆมากเกิดการขึ้นมาเรื่องกิเลส สารพัดทุกอย่าง แล้วจากนี้ไปหาตายแล้วคราวนี้ มันจะเป็นไงต่อไปอีก มันลดลงไปหรือว่า มันลดลงไปหรือว่ามันเพิ่มพูนขึ้น ก็ลองคิดดูสิ ถ้าหากเราเห็นโทษมันเพิ่มพูนขึ้นเวลานี้มันกำลังเพิ่มพูนเนี่ย ก็รีบแก้ไขรีบชำระสะสางลงเสียสิ ก็รีบทำเสียสิมันค่อยๆถูก จะให้ไม่มีอะไรแล้วอย่างนี้ค่อยทำมันก็ไม่ถูกทีเดียว เนี่ยถ้าเข้าใจผิด มันเลยผิดไปหมด ถ้าเข้าใจถูกมันก็เลยถูกไปหมด มีแต่อุบายที่จะชำระสะสางและแก้ไขตนเอง ไม่ต้องแก้คนอื่นไม่ต้องชำระคนอื่น พิจารณาตนเองอยู่ตลอดเวลา เห็นโทษเรื่องทั้งหลายเหล่านี้แล้วจะพยายามงดเว้นจากโทษคือจะทำความสงบมันยุ่งได้แล้วก็ต้องสงบได้ มันยุ่งเกิดจากอะไรวุ่นเกิดจากอะไร เราจะทิ้งอันนั้นแหละ จะปล่อยวางอันนั้นแหละให้หมดเรื่องนั้นแหละ ลองดูถ้าไม่มีมันจะเป็นไง มันมีไปอย่างนี้แหละเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่มีมันเป็นยังไงอ่ะ มันเป็นเครื่องวัดเทียบกันอยู่นั่นนี่ทำให้มันมีเครื่องเทียบเครื่องวัดกันอยู่อย่าง จึงจะเห็นคุณของพุทธศาสนา เมื่อเราทำได้งั้นแล้ว เกิดศรัทธาเชื่อมั่นในคำสอนของพระเจ้ามากขึ้นทุกที แล้วก็จิตของเราจะตั้งมั่นแน่วแน่ ในการสร้างคุณงามความดีคือทำ ชำระจิตใจของตนอยู่ตลอดเวลา หากมีปัญหาถามว่าถ้าเป็นงั้นไม่ต้องภาระไม่ต้องประกอบภารกิจอื่นๆเนอะ ทำเหมือนกัน มันจะทำได้ไหมเรื่องนั้นยังไม่พูดก่อน ได้ไม่ได้ยังไม่พูดก่อน ให้ทำตรงนี้มันได้ซะก่อนแล้วลองให้มันเป็นอย่างนั้นลองดูซะก่อน แล้วจะทำได้หรือไม่ได้ มันนั้นอันนั้นจะรู้ด้วยตนเอง รู้สึกด้วยตนเองทีเดียว อย่างนี้เราไปกลัวเกรงก่อน กลัวจะทำอะไรไม่ได้ กลัวว่า เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วจะประกอบการงานอะไรไม่ได้ หรือว่ามันเป็นอย่างนี้จะทำไม่ได้จะชำระสาสางไม่ได้เลยไปคาดคะเนและกลัวไว้ข้างหน้านี่ ต้องฝ่าฟันกันลงฝ่าฟันกันลงไปลองดูสิ ฝ่าฟันลงเดี๋ยวนี้แหละลองดูเดี๋ยวนี้แหละเวลาเป็นอย่างนี้แหละ อะไรทั้งหมด มันสู้ความสละไม่ได้สักอย่าง ความสละอันเดียวเท่านั้นแหละ มีอำนาจถ้าเป็นดาบก็คมเฉียบทีเดียวแหละ ฟาดฟันอะไรขาดได้หมด อารมณ์อะไรก็ตามเครื่องยุ่งเหยิงอะไรก็ช่าง ตายเป็นตายกันเป็นเป็นกันลงกันแล้วก็หมดเรื่อง ถ้าอยู่ปกติธรรมดาไม่มีเรื่องนั้น ตัวเราจะต้องแตกต้องดับจะต้อง สูญสิ้นไป ของอันนี้ไม่มีสาระเราอยู่อาศัยชั่วครั้งชั่วคราวเวลานี้เราได้อาศัยมันดีนักนะ ให้คิดอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา ถ้าเราคิดได้อย่างนั้นตลอดเวลาเรียกว่าอนุสติ ภาวนากรรมฐานพระพุทธเจ้าชมนักชมหนาว่าเป็นผู้ไม่ประมาท <coughs> เอาละเทศน์นี้แล้วนี่